สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะคะ กับหน่วยหนูน้อยนักสัมผัสค่ะ พบกับ Kru kai ครูแต๊กอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ พร้อมทั้งให้เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงไปฟังกันเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รับชมวิดีโอสนุกกันไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรามีอะไรบ้างคะ ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็มือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ เราใช้อะไรในการมองเห็นนะ สำหรับวันที่ 1 เรียนรู้เรื่องการมองเห็นค่ะ ได้แก่อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ตานั่นเอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้หน้าที่ของตากันเลยค่ะ หน้าที่และการรักษาตา ตามีหน้าที่ดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสายตาของเด็กๆนั้นยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ เด็กๆทายสิคะว่า ตาของเด็กๆเห็นอะไร ใช่แล้วค่ะ พี่หมีนั่นเอง เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ลุงกินน้ำ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ปลานีโม่ เดี๋ยวเรามาดูภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สิงโต เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การดูแลรักษาตากันต่อนะคะ วิธีการดูแลรักษาตา เด็กๆไม่ควรที่จะขยี้ตาแรงๆนะคะ ควรใช้สำลีหรือผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆ เพื่อถนอมสายตาเรานะคะ การรับประทานอาหารเพื่อบำรุงสายตาของเราก็สำคัญนะคะเด็กๆ เช่น ผักบุ้ง ฟักทอง เพื่อบำรุงสายตาของเราให้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆท่องพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย